สวัสดีครับ งานบ้าน built-in นะครับ นี่เราก็มานำเสนองาน built-in นะครับ นี่เป็นคอนโดนะครับ พระรามเก้าครับ มาดูจุดทีวีกันก่อนนะครับ นี่เป็นชุดทีวีนะครับ นี่ก็มี สวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟนะครับ ก็สายสวิตช์โทรศัพท์ ก็ทีวีนะครับ ตรงนี้ก็จะแขวนทีวีนะครับ นี่มาดู ตู้เก็บของครับ มีกระจกนะครับ ดูภายในครับ กระจกเป็นบานเปิดนะครับใส่กระจกด้านหน้ากระจกเงา นั้นด้านข้างอันนี้ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้า อันนี้ก็เป็นตู้วางของนะครับ โชว์ครับไม่มีบานครับ อันนี้ก็วางของครับตัวนี้เป็นบาน มีบานเปิดปิดนะครับ นี่เราอยู่ในขั้นตอน เก็บสีอยู่นะครับ นี่เป็นมือจับในตัวนะครับ เพ่นะครับ หน้าบานก็จะมีคิ้วครับคิ้วไม้ครับก็จะออกแบบมา คล้ายๆกันนะครับเหมือนที่เคยนำเสนอมานะครับ นี่ครับมีคิ้วไม้ นี่ก็คิ้วไม้นะครับ นี่เป็น ตู้วางของครับ ทำเป็นกล่อง กล่องสี่เหลี่ยมครับ มันก็มาดูด้านหลังครับ นี่ครับ เป็นผนังกระจกนะครับใส่กระจกคิ้วตรงข้างนะครับ อ้อมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ผนังกระจกนี้ก็จะจะมีลายฉลุ ครอบทับอีกทีหนึ่งนะครับ ครับอันนี้เป็นห้อง รับแขกนะครับ ดูห้องนอนกันนะครับ ครับนี่เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ก็มีผนังนะครับคิ้วครับ คิ้วสอง step นะครับ แล้วก็มีร่อง ข้างล่างนะครับ นี่คิ้วไม้ครับสอง step ก็มีตู้สองใบครับเป็นตู้ทรงตัว L นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกระจก หน้าบานครับใส่กระจกครับ ตัวนี้เป็นโชว์นะครับ ตู้เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีบานครับ แขวนเสื้อผ้าครับ แล้วก็มีผนัง ผนังที่แขวนทีวีนะครับ มีคิ้วนะครับ รอบเลยครับ นี่ครับ คิ้ว สอง step บ้างครับ step เดียวบ้างครับ จะมีชุด ปลั๊กไฟแล้วก็ชุดทีวีนะครับ แขวนทีวีตรงนี้นะครับ มันเป็นห้องนอนเล็กนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเก็บงานสีนะครับยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ ลิ้นชักนะครับก็มีคิ้วนะครับ ครับเราไปดูห้องนอนใหญ่กันนะครับ ครับนี่เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ก็จะมี ผนังครับ หัวเตียงนะครับ ตรงกลางนี่ใส่เบาะนะครับ ร่องนะครับ ก็ออกแบบคล้ายๆกับห้องนอนหนึ่งนะครับ นี่เป็นชุด โต๊ะเครื่องแป้งนะครับมีกระจก นี่เป็น ผนังนะครับห้องนอนใหญ่ แบบมาเดียวกันกับห้องนอนเล็กนะครับมีคิ้วมีอะไรมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ มีปลั๊กไฟนะครับตรงกลางครับ แล้วก็มีตัวนี้จะมีเซาะร่องด้วยครับ มีตู้เสื้อผ้าครับ ตู้เสื้อผ้าหน้าบ้านนี่มีคิ้วนะครับ นี่เป็น ตู้วางของนะครับ นี่เป็นชุดเครื่องแป้งนะครับ ที่ว่ายังทับทำอยู่นะครับ ยังมีสีอุปกรณ์วาง ยังเก็บงานสีอยู่นะครับ หน้าบานตู้เสื้อผ้าก็มีคิ้วสองสเต็ปนะครับ เนี่ยครับ ก็ออกแบบมาคล้ายๆกับที่นำเสนอมาครับก็มีไฟ แอล อี ดี ในตู้เสื้อผ้าแล้ว ทุกใบนะครับ นี่ครับ จุดนี้ก็เป็นชุดลิ้นชักนะครับวางของครับ มีลิ้นชักสามใบนะครับ ในตู้เสื้อผ้าก็มีลิ้นชักนะ นี่ยังเก็บสีอยู่นะครับลิ้นชักมีคิ้ว ก็ฝาก ตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาคลิป ใหม่ๆมานำเสนอนะครับ งานใหม่ๆแบบใหม่ๆมานำเสนอครับผม สวัสดีครับ